สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับช่องสายรุ้งเองค่ะกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกผมจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ราคาจะแตกต่างกันไม่เท่ากันนั่นเองบวกหรือลบก็ราว สามถึงห้า บาทขึ้นลงนั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี หน้าโรงงานไม่ต่ำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบสองบาทจุดหนึ่งศูนย์ วันนี้ดีขึ้นอีกวันหนึ่งปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบห้าบาทจุดเจ็ดห้า ปรับลดลงมากหน่อยที่ สองบาทจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคา ห้าสิบบาทจุดหนึ่งห้า ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สามสิบเก้าบาทจุดเจ็ดห้า ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ สิบเก้าบาทจุดแปดเจ็ด ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบเอ็ดบาทจุดแปดศูนย์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบสามบาทจุดเจ็ดแปด ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์หก และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ ยี่สิบห้าบาทจุดเก้าหนึ่ง ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ถือว่าก็ยังอยู่ในขั้นดีนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมการซื้อการขายยางพาราต่างประเทศพร้อมกันเลยครับว่าทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไร